ลำเจียกชื่อขนม นึกโฉมโฉมหอมโชยโชย ไกลกลิ่นดิ้นแดโดย โหยให้หาบุหงางาม ที่ครูรุ้งกล่าวไปนั้นก็คือ ส่วนหนึ่งของบทพระราชนิพนธ์ในกาพย์เหชมเครื่องคาวหวานและผลไม้ของล้นเกล้ารัชกาลที่2นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่ได้ทรงประพันธ์ไว้ จะมีอาหารคาวอยู่ 15 ชนิด อาหารหวาน 16 ชนิด แล้วก็ชมผลไม้อีก 14 ชนิด ซึ่งครูรุ้งก็พยายามไล่เก็บเป็นตอนๆ ก็ จะทำให้ครบทุกเมนูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่2 บทกลอนที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ กล่าวถึงขนม ลำเจียกนั่นเอง ซึ่งก็จะทำมาจากมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลนะคะ เพราะว่าในสมุทรสงครามเนี่ยก็จะมีมะพร้าวเยอะ ของโบราณก็จะมีอยู่นะแป้งน้ำตาลมะพร้าวที่เป็นองค์ประกอบหลัก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ คุณลุงทำเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังอบควันเทียนอยู่ ทีนี้เรามาพูดถึง การทำขนมนะคะ ซึ่งขนมเกสรลำเจียกเนี่ย จะแยกเป็น2ส่วน ก็คือส่วนไส้ที่เป็นเกสรแล้วก็ส่วนที่เป็นแป้งรอบนอกนะคะ อย่างแรกเลยเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของขนมไทยโบราณนะคะ สิ่งที่จะต้องมีคือหอม ความหอม หอมนอก หอมใน หอมนอกก็คือกลิ่นข้างนอกนี่แหละ หอมในเป็นยังไง หอมในเป็นงี้ค่ะ พูดถึงไส้ก่อนนะ ในส่วนที่เป็นไส้ที่เป็นที่ครูรุ้งขึ้นภาพให้นี้นะคะ ที่เป็นไส้ ตัวไส้นี้ ทำมาจากมะพร้าวห้าว มะพร้าวห้าวก็คือ มะพร้าวที่ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป เวลาเราดูเราจะดูที่หางมะพร้าว อันนี้เราก็ต้องไปเลือกเองนะคะ ไปเลือกเองมาจากต้น ดูที่หางมะพร้าวเป็นสีน้ำตาลนิดๆเราก็จะได้เนื้อมะพร้าวที่ดีอร่อยเหมาะสำหรับทำขนมพอได้มะพร้าวมาขูด ขูดเสร็จแล้วปุ๊บกวนกับน้ำตาลทราย ไม่บอกสูตรคุณลุงไม่มีนะคะ เพราะเป็นสูตรโบราณที่เราต้องจับแล้วก็สัมผัสเอง แต่ก็อร่อยทุกครั้ง แล้วก็ใช้ช้อนแกงนะคะ ประกบ อย่างภาพที่ขึ้นนะคะ ประกบให้เป็นสามเหลี่ยม ให้เป็นเกสรสามเหลี่ยม ต้องใช้ช้อนนะคะ กับวิธีตรงนี้ ต้องใช้สมาธิพอสมควร อันเนื่องมาจากว่าพอกวนตัว มะพร้าวกับ น้ำตาลแล้วเนี่ย ต้องรีบ รีบทำ เพราะว่าถ้ามันเย็นปุ๊บมันจะไม่เกาะตัว มันจะไม่มีทรงสามเหลี่ยมเกสร พอเสร็จแล้วปุ๊บพอเซตตัวคุณลุงก็เอาไปแช่ ไม่ใช่แช่ ไปอบควันเทียนไว้นะคะ อบควันเทียนไว้ขณะนี้ก็คืออบไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วระหว่างนี้รอก่อนอบไส้ อบไว้กับควันเทียนตัวไส้เสร็จแล้วหนึ่งตัวไส้ก็เลือกสีเอาจะสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูแล้วแต่ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนตัวเปลือกขึ้นรูปให้ดูก่อนนะจะเป็นเปลือกที่เป็นแป้ง ส่วนของแป้งนะคะหอมนอกหอมในนี่แหละเมื่อคืนครูรุ้งได้ นำแป้งข้าวเหนียวอบควันเทียนทิ้งไว้หอมในก่อนหอมในตัวแป้งแล้วก็ใช้น้ำลอยดอกมะลิ แล้วก็ใช้หัวกะทิที่อบควันเทียนทุกอย่างนี่คือทำเองหมดมันก็ถ้าจะอร่อยก็ต้องวิถีพิถันเนาะขนมไทยโบราณ ปุ๊บแต่แล้วเอา ข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวมาแล้วก็หยอดน้ำหัวกะทิของรุ้งจะใส่ น้ำลอยดอกไม้ที่ทำไว้นะคะนิดหนึ่งใส่เข้าไปให้พอหยาบๆร่วนๆแล้วเอาแป้งเนี้ยไปใส่ในกระชอนอีกทีนึงแล้วก็ฝนให้มันออกมาเป็นฝอยๆคล้ายๆผง เสร็จแล้วเอาผงแป้งเนี้ย ไปโรยลงในกระทะ โรยลงในกระทะทองแดง โรยลงในกระทะทองเหลืองนะคะไฟอ่อนนะคะโรยให้เป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นโรตีโรยที่มันจะเป็นฝอยๆผงๆโรยให้เป็นแผ่นๆตามขนาดที่เราต้องการแล้วรีบ เอาไส้ที่เราอบควันเทียมเนี่ยมาวางแล้วก็ม้วนปุ๊บปุ๊บปุ๊บม้วนเสร็จหนึ่งอัน เราก็ มันก็อยู่กับความร้อนนะ <laughs> ก็ได้อยู่เดี๋ยวไปดูกันนะขนมเกสรลำเจียกวันนี้ส่งไปไกลด้วยแล้วทำแยกไว้2ส่วนทำแบบที่มีแป้งกับแยกที่เป็นเกสรเพราะบางคนก็ชอบรับประทานแต่เกสรอย่างเดียวว่าคุณก็จะทำหวานไม่มากหวานธรรมชาติทุกครั้งจะไม่มีสูตรว่าจะต้องใส่น้ำตาลเท่าไหร่อันเนื่องมาจากว่า ดูรสชาติของมะพร้าว ในส่วนของคุณลุงนะ ไม่มีส่วนว่าอันนี้จะต้องกี่กรัมกี่กรัมไม่มีค่ะหนึ่งเราต้องชิมมะพร้าวก่อนว่ามะพร้าวที่เราได้มาเนี่ย มีความหวานความมันความอร่อยมากน้อยแค่ไหนและน้ำตาลแล้วค่อยใส่น้ำตาลกะเอาทุกครั้งจะไม่มีเพราะวัตถุดิบแต่ละอย่างมัน ไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนกันสมมติทำเครื่องแกงเนี้ยอย่างมะกรูดเนี้ยมะกรูดแก่มะกรูดอ่อนมะกรูดทุกอย่างเราต้องมีการชิมวัตถุดิบก่อน ถึงจะ มาคำนวณแล้วก็กะปริมาณเอาให้ได้รสชาติคือรสมือเราต้องคงที่เวลาทำอาหารไทยขนมไทยประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่ อบไส้ เกสรไว้แล้วเดี๋ยว <laughs> ลุงจะเข้าครัวติดเตาแล้วก็ม้วน มันต้องมือก็คง ต้องเลอะใช้สมาธิลองดูนะคะวันนี้ แนวก็น่าจะได้อยู่ลุงหนวดโอเคนะโอเคนะ